หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับวันนี้เราจะทอดไก่กันครับแต่วันนี้แต่ตอนนี้ต้องหมักไก่ก่อน
นะครับ
อันนี้
นะครับ
อันนี้ที่ซอสฝาเขียวเทลงไปเลย ประมาณสองช้อนครับ อันนี้ที่ผงชูรสกับน้ำตาลครับ อันนี้ที่สุรสดีกับกับพริกไทยครับ ขยำกันครับ
ลงไปวางข้างล่างก่อนเลย จับลงมาจับ
เสร็จแล้วเอาไป
จับลงมาเออ
ขยำกันให้เข้าเข้ากัน
เออควักข้างล่างขึ้นมาด้วย ดีไปไม่ต้องเออคลุกกับเออขยำดูข้างล่างขึ้นมาด้วย เอาให้ทั่ว
ต้องเอาให้ทั่วนะครับ
ขยำมาติดขยำด้วยเบาๆควักข้างล่างด้วยข้างล่าง
อันไหนยังไม่ได้กี่ชำเลยครับ
ควักลงมาเออ ขยำ ขยำไปเรื่อย
เป็นไงครับสนุกไหมครับ
สนุกครับครั้งแรกเลยนะ
ขยำไม่รู้ขยำเนื้อไก่ให้มันทั่วทั่วหนูทำยังไงให้
ให้มันทั่วทั่ว ทำให้มันทั่วทั่วครับ
หมักไว้นานไหมคะประมาณสักสองชั่วโมงได้ไหม
ได้ครับ
เอาไปทำอะไรหมักเสร็จแล้วไปใส่ไว้ที่ไหนก่อน
ใส่ไว้
ตู้อะไรคะ
ที่ตู้เย็น
อืม ระวังร่วงนะคะขยับประมาณสักอ่ะคลุกเข้าค่ะเดี๋ยวจะเสร็จแล้วเอาให้เข้ากันทั่วยังดูให้ทั่ว ดูให้ทั่วน่องไก่
อันนี้มีน้อย
อันนี้ใช้เนื้อไก่อะไรคะน่องน่องติดอะไรสะโพกบอกด้วยค่ะ
ใช้ น้ำติดสะโพก
อ่าแล้วมีปลายปีกด้วย
ปลายปี
อ่าโอเค พอหรือยังคะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปหมัก
เอาไปไหนคะแช่อะไร
แช่ตู้เย็น
โอเคเดี๋ยวตอนเย็นเรากลับมาดูวิธีการ
อันนี้หมักเสร็จยังครับ
ปีตอนนี้ไม่ค่อยมี
โอเคหรือยังเพลินหรือยังคะ
อันนี้ก็หมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นกันนะครับ
แช่
ใช่ครับ
โอเคครับ ปึ๊บ ไปเลย
บอกว่าหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เอาไปแช่ตู้เย็นไว้สองสองชั่วโมงครับ
ดึงแรงขนาดนั้นก็จะอ่ะว่าง ตั้งไปสองชั่วโมงแล้วมาเจอกันนะครับ
ใช่ครับ
โอเค
พอพอเสร็จแล้วเอาออกมา
ไปดูจี โอ้โหไปทอดกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวให้ดู
หนึ่งสองสาม
อันนี้คือแป้งครับแป้งข้าวเจ้าอันนี้คือพริกไทยครับ
แป้งข้าวเจ้า เทเลยเทลงไปเลย อ่ะ
อันนี้
รสดี
อันนี้คือรสดีครับ
อ่ะ อ่ะเสร็จแล้ว
เสร็จเสร็จแล้วใส่ถุงนี่เลยครับ
เราต้องม้วนถุงทำไงลูกจับขึ้นมาจับหูถุงขึ้นมา
ต้องสอนด้วยนะ
จับจับหูถุงขึ้นมาเดี๋ยวนะเดี๋ยวย่าทำอย่างนี้ให้เดี๋ยวหกเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก มาจับไว้อ่ะเขย่าเอาจะที่ทำนี้จับเขย่าเขย่าให้เข้ากันเออ
แป้งนะครับนี่เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาไก่มาชุบแป้งนะครับแล้วก็ไปทอดเลย
ปิดไฟ ย่าปิดสี่ชิ้นลงเลยเดี๋ยวย่าทอดเอง
อ่ะปึ๊บหนึ่งสองสาม
สี่ชิ้นลูกใส่เข้าไปในถุงไม่เอาเล็กดิเออ ดึงดึงไปลงไปหนึ่ง ไม่ต้องลูกเอาใส่วางไว้วางไว้เลยให้ครบสี่ชิ้นค่ะใส่เข้าไปสี่ชิ้น ชิ้นใหญ่เลยค่ะ อืมสองนะเอาสาม ชิ้นใหญ่ค่ะอันเล็กกับอันเล็กไว้ทอดที่หลัง สามนะอีกชิ้นหนึ่ง อ่ะพอแล้วปิดปากถุงแบบเมื่อกี้ยกถุงหูถุงขึ้นมา
ตอนนี้วางไว้
ยกหูถุงขึ้นมาแล้วก็ ไป แล้วจับให้แน่นจับตรงนี้
ยาว
เขย่าจับให้แน่นอย่าให้แป้งออกมาเขย่าไปเขย่าไปให้ทั่วอย่างนี้มั่งเนี่ยพลิกอย่างนี้เออเออเขย่าให้แป้งมันเกาะโอเคได้แล้วนี่เปิดถุง
เดี๋ยวเตรียมทอดแล้วนะครับตอนนี้ไหนเปิดถุงดูดิครับเป็นไงครับ
เปิดถุง อันนี้เวลาจะทอดก็หนีบออก
โอ้โห
อันนี้
อะไรนี้เดี๋ยวเราก็จะดูวิธีการทอดนะครับ
อันนี้คลุกแบบแป้งแห้ง
แป้งแห้งนะครับตอนนี้นะครับ
ค่อยๆนะหยิบหยิบแล้วก็เขย่าปุ๊บอย่างนี้
น้ำมันร้อนยังครับ
ยังไม่ร้อนเดี๋ยวรอน้ำมันก่อน
เราน้ำมันร้อนก่อนครับตอนนี้นะครับตั้งกระทะไว้นะครับ
อ่ะ ค่อยๆค่อยๆวางอืมใส่ไปให้ครบ อย่าให้หกอย่าให้หก เขย่าเขย่าเลยเขย่าอีก อ่ะลง อืม
สวยงามครับตอนนี้
เขย่าตะแคงมาติดตะแคงให้เออข้างบนมาร่วงออกโอเค
เดี๋ยวทอดแค่สี่ชิ้นนะครับชิ้นใหญ่ๆนะครับ
อืมระวังกระเด็นนะลูก จับตรงไหนจับตรงไหนย่างจับตรงไหนน้อง โอเค อ่ะไปค่อยๆหย่อนตรงนี้ค่อยๆหย่อนไม่ต้องกลัวโอเค
โอเคนะครับตอนนี้ก็รอให้เหลืองนะครับ
อืมรอเหลืองนั่งดูเฉย วางที่
เป็นไงครับ
รู้สึกดีครับรู้สึกดีครับ
ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไก่สี่ชิ้นนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับการทอดนะครับ
อันนี้คือตัวอย่างนะครับ
นี่ระวังระวังระวังเออลงไปลงไปบีบกลับพลิกอย่างนี้
ใช้แป้งอันนี้เลยเหรอ
พลิกกลับพลิกกลับด้านอ่ะเออเก่งมากค่ะลูกเอาพลิกทุกด้านเลยระวังมือนะ เออพลิกพลิกให้ได้อีกด้านนึงที่ยังไม่ลงอ่ะเมื่อกี้พลิกไปอีกอันนี้กลับด้านเนี่ยมาใส่เออถูกต้อง ต้องเอามาค่อยๆลงอย่าแรงพลิกไปโอเคนู่นอีกอันนึง ค่อยๆนะลูกค่อยๆมันจะดีขึ้นมาหาหนูพลิกใหม่พลิกใหม่เอาขาวลงล่าง เก่งมากค่ะระวังหยดใส่มือ
ได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับ ไก่จะเหลืองนะครับเดี๋ยวรู้เหลืองอีกทีนะครับ
เอาของมันเลยเหรอค่อยๆเยอะนะ
ทำไมมีแบบนี้
ระวังโดนระวังโดนเออถูกต้องค่อยๆค่อยๆนะคะพลิกอย่างนี้มันจะง่ายกว่านะเอออ่ะไป ค่อยๆจับอย่าให้มันกระเด็นกลับใหม่ค่อยๆกลับ มือจะโดน พอแล้วพอแล้วเมื่อกี้ได้แล้วเหรออ่ะวันนี้ จับได้ อืม ยกยกยกน้ำหน่อยนะน้ำมัน
นะครับเหลืองแล้วนะครับตอนนี้นะครับหยิบขึ้นนะครับเป็นขั้นตอนการหยิบขึ้นนะครับ
วางหัวไม่โดนนะลูกอ่ะดีใช่ไหมแล้วก็ยกยกยกให้น้ำมันมันหยดหน่อยอ้าวมาเลยวางเลย เอาหยิบมาให้หมดเลย ระวังนะระวังมือไปโดนนะคะ
สู้ๆวางดิ
พอแล้วลูก
ไม่ต้องเดินมา
ค่อยๆลุกนะ
โอเคครับไก่ทอดอันนี้ก็คือสำเร็จนะครับ
สำเร็จครับ
โอ้สวยงามนะครับอ่าไปกินกันเลยไป